เราไม่ต้องดึงปลั๊กไฟขึ้นมาก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ย โอเคแค่นี้นะครับ เนี่ย มันไม่มีเสียงละ สามารถใช้เป็นดอกสว่านได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้เป็นหัวบล็อกได้ด้วยนะครับหัวบล็อก ซ่อมรถก็ได้นะครับใช้ได้หลากหลายนะครับตัวนี้นะ